ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ตารางจ่ายเงินชราภาพ ยี่สิบห้า ปีถึง ยี่สิบหก ปีนะครับ ได้รับบำนาญตามตารางนะ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถึง ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ทำไมพอไปรับจริงเราได้แค่เดือนละ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หลายท่านนะครับดูฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับดูจากตารางนี้นะว่าเฮ้ยเออเราส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีเนาะน่าจะได้บำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท หรือนะครับส่งมา ยี่สิบหก ปีนะครับได้บำนาญ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มันก็ควรจะได้ตามตารางนี้สินะครับแต่พอไปยื่นขอรับบำนาญจากประกันสังคมจริงๆกลับได้เพียงนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท หรือได้น้อยกว่านั้น หรือได้มากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับมันมาจากหนึ่งเลยนะครับประกันสังคมเนี่ยยึดตามฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เพราะนั้นต้องย้อนไปดูว่าไอ้หกสิบ เดือนสุดท้ายล่าสุดหรือ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วไปยื่นบำนาญเนี่ยนะครับมันเท่าไหร่นะครับมันมีการแจกแจงอะไรมันเป็นฐานเท่าไหร่ ปรากฏว่าบางคนนะครับในช่วง สาม ปีสุดท้ายนะครับไปส่งมาตรา สามสิบเก้า นะครับซึ่งฐานมาตรา สามสิบเก้า ใช้ฐานเดียวกันตลอดทั้งมาตราเลยคือ สี่พันแปดร้อย บาทตามหน้าจอนี้เลยอย่างเช่นนะครับอ่าสี่ปีสิไม่ใช่สามปีนะครับอย่างเช่นนะครับ ในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายผมเอามาแผ่ปั๊บปรากฏว่านะครับในปีแรกนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทฐานปีแรกยังอยู่มาตรา สามสิบสาม ก็จริงอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแต่พอนะครับปีที่สองนะครับมันมีการเข้ามาตรา สามสิบเก้า คืออาจจะออกจากงานและยื่นขอเอ่อและก็ยื่นเข้ามาตรา สามสิบเก้าทำให้ฐานเปลี่ยนนะครับปีที่สองจึงเป็น สี่พันแปดร้อย บาทคูณ สิบสอง ก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ปีที่สามก็ยังอยู่มาตรา สามสิบเก้า สี่พันแปดร้อย บาทคูณ สิบสอง เท่ากับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทปีที่สี่นะครับอยู่ฐาน สามสิบเก้า เช่นเดียวกัน สี่พันแปดร้อย บาทคูณ สิบสอง ก็เท่ากับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทปีที่ห้านะครับ สี่พันแปดร้อย บาทคูณ สิบสอง ก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะนะครับอ่ะพอเราเอาแจกแจงตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับเอาตัวเลขมารวมกัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทบวกหนึ่งแสนบวก ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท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 เท่ากับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทพอเอาไปหาร หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็เหลือ หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงที่คำนวณมาได้นะครับ ได้ หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาทแล้วเข้าสูตรเลยนะครับทำงานส่งประกันสังคมมานะครับอ่ายี่สิบห้า ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาทวิธีการคิดนะครับยี่สิบห้า ปีลบสิบห้าเท่ากับสิบปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ เจ็ด เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเท่ากับเงินบำนาญ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทได้รับบำนาญตลอดชีวิตนะครับอ่าอันนี้คือสำหรับยี่สิบห้า ปี แล้วถ้า ยี่สิบหก ปีล่ะ ยี่สิบหก ปีหกทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาท วิธีการคำนวณ ยี่สิบหก ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบเอ็ด ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบเอ็ด นะครับ เท่ากับ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับนี่ขนาดส่งประกันสังคมนะครับ มาตรา สามสิบสาม มานะครับ ยังมี อ่า อยู่ หมื่นห้าพัน นะครับ ปีเดียวนะครับ สิบสอง เดือน แล้วก็ส่งมาตรา สามสิบเก้า อีก สี่ ปีนะครับ หรือ สี่สิบแปด งวดนะครับ ยังทำให้ฐานเงินสมทบลดลงนะครับ เหลือเพียงแค่ สองพัน เอ่อ บำนาญลดลงเหลือเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทเองนะนี่แหละนี่คือผลของการส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย มันก็มีผลทำให้ ได้รับบำนาญที่น้อยลง หากโฟกัสบำนาญนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วงนะครับ ที่เราจะเกษียณหรือใกล้เกษียณนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจเรื่องบำนาญมากบำนาญน้อย เราสนใจเรื่องสิทธิประโยชน์มาตรา สามสิบเก้า ตอบโจทย์สิทธิประโยชน์มากเทียบเท่ากับเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับมาตรา สามสิบสาม นะครับ แค่ว่าไม่มีสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการว่างงานนะครับ แต่ในเรื่องของบำนาญก็อาจจะน้อยกว่า เพราะฐานเงินสมทบมันมีผลนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ